นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนายอำเภอบ้านโคกลงพื้นที่ให้กำลังใจคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านเด่นชาติตำบลบ่อเตี้ยอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมทั้งติดตามการดำเนินการโครงการอาหารกลางวันเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ตั้งอยู่ติดกับแนวชายแดนไทยลาวมีระยะทางห่างจากตัวจังหวัดอุตรดิตถ์ไปประมาณสองร้อยกิโลเมตรปัจจุบันมีครูสี่คนนักเรียนยี่สิบสามคนเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้รับการสนับสนุนงบประมาณโครงการอาหารกลางวันจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อเบี้ยโดยคิดตามรายหัวของจำนวนนักเรียนและส่วนหนึ่งราษฎรในพื้นที่ซึ่งเป็นประชาชนจิตอาสาเข้ามาช่วยกันดำเนินการทำเล้าไก่สำหรับการเลี้ยงไก่บ่อเลี้ยงกบสระเลี้ยงปลาและโรงเพาะเห็ดเป็นต้น โดยดำเนินการตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อนำผลิตผลมาประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียน นับเป็นแหล่งอาหารหลักที่นำมาใช้ในโครงการอาหารกลางวันและส่วนหนึ่งยังจำหน่ายกลับคืนให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วย นาคาคาเลิศรำรายงาน